กมีเพียงรอยยิ้มละไม ให้ความสดใสกับทุกทุกคนบนโลกเดียวกัน แบ่งปันรอยยิ้ม
สิ่งดีๆที่กำลังผ่านเข้ามาในชีวิตของเด็กๆและเยาวชนเหล่านี้ ที่ได้รับโอกาสอันดีจากคุณ Pisitmit Mit เกื้อกูล ที่พยายามใช้ความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ที่มี ในการประดิษฐ์เครื่องบินวิทยุบังคับ มาถ่ายทอดวิธีการประดิษฐ์ในทุกขั้นตอนให้กับเด็กๆ
จุดเริ่มต้นของการ มาสอนเด็กๆทำเครื่องบินวิทยุบังคับเนี่ย มันก็เกิดมาจาก การขาดโอกาสของผมในวัยเด็กแต่ปัจจุบันเรา มีโอกาสที่จะเรียนรู้แล้วก็เลยนึกถึงภาพเก่าๆ เลยอยากจะเอาสิ่งที่เราได้โอกาสตรงนี้ในวัยโตเนี่ยไปช่วยเหลือเยาวชน ในปัจจุบันที่ยังไม่มีโอกาสได้มีโอกาสขึ้นมาเขาจะได้แสดงศักยภาพและความสามารถของตัวเองออกมาทำให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาเยาวชน ได้มากขึ้น
ในอดีตที่ผ่านมา คุณพิสิทธิ์ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง และทุ่มเทศึกษาวิธีการประดิษฐ์เครื่องบินวิทยุบังคับ โดยได้ลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง จนกระทั่งทุกอย่างเป็นจริง ปัจจุบันได้จัดตั้งสมาคมกีฬาสิ่งประดิษฐ์จำลองวิทยุบังคับขึ้นมา และนำความรู้มาถ่ายทอดให้กับเด็กๆในโรงเรียนต่างๆ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับเยาวชน
สิ่งที่ผมแบ่งปันให้เด็กแล้วก็ สอนให้เด็กรู้จักทำ กลับกลายเป็นว่าเขาได้รู้แล้วว่าเครื่องบินราคาหลายๆตังค์ที่เขาคิดเนี่ยแล้วเขาไม่มีโอกาสสร้างเนี่ยปัจจุบันทำให้เขาสามารถสร้างได้และลำแรกที่เขาสร้างในได้ในชีวิตเขาด้วยการที่ผมไปเผยแพร่เนี่ยมันทำให้เขามีความสุขว่าเครื่องบินไม่ใช่ของแพงอีกต่อไปแล้วแล้วการที่เครื่องบินไม่ใช่ของแพงอีกต่อไปเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เขาได้ กลายเป็นนักประดิษฐ์นะครับกลายเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความคิดก้าวไกลทางด้านเทคโนโลยีอากาศยาน
อันนี้รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสของนักเรียนของเราเป็นอย่างสูงจริงๆเลยเพราะว่า <coughs> ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนของเราหรือว่าในบริเวณเนี่ยเราไม่เคยมีโอกาสได้รับความรู้อะไรแบบนี้เด็กที่อยากจะเรียนรู้ก็ต้องไปหาซื้อมาเองอะไรเองซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายมากอันนี้ทางสมาคมมาช่วยโดยที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยอันนี้ ถือ เป็นประโยชน์มาก
โอกาสอย่างนี้ไม่ได้หาได้ง่าย ๆนะคะ ที่พี่ๆเขาจะมาสอนเราแบบนี้ แล้วก็เป็นต้นเวลาเราทำแล้วต้นทุนก็ไม่สูงมากนะคะ เป็นต้นทุนต่ำๆแค่ประมาณ สี่สิบ บาทเองนะคะ แล้วเราก็ยังได้เครื่องบินไว้เล่นกันด้วยนะคะ แล้วถ้าเราทำได้สวยๆ เราก็สามารถทำเป็นสินค้าโอท็อปได้ แล้วเราก็ยังได้แสดงความคิดเห็นได้ออกแบบในเครื่องบินที่เราทำด้วยค่ะ
เด็กๆจะได้รับรู้ในทุกขั้นตอนของการผลิตเครื่องบินว่าทำอย่างไร ทั้งนี้ยังได้เรียนรู้แบบบูรณาการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมที่สร้างความสามัคคี การร่วมมือกันทำงานเป็นกลุ่ม ทำให้เด็กรักวิทยาศาสตร์ รู้จักการทำการทดลอง ทางด้านคณิตศาสตร์ สอนให้เด็กได้ฝึกเรื่องของการคำนวณ และวิชาด้านศิลปะ ได้รู้จักการออกแบบ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ได้
ผมก็รู้สึกประทับใจมากนะครับที่ได้ผู้มีความรู้ทางด้านเครื่องบินบังคับนะครับ มาให้ความรู้กับนักเรียนโรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์มัธยมนะครับ ผมรู้สึกซาบซึ้งใจมากครับที่อาจารย์วิสิตนะครับเขาได้มาให้ความรู้กับเรา
นะครับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองครับยินดีที่จะ รับใช้นะครับถ้ามีหน่วยงานไหนที่สนใจจะสนับสนุนสมาคมเรายินดีนะครับไม่ต้องเอาเงินมาให้สมาคมหรอกครับแต่โรงเรียนไหนที่เขาส่งจดหมายไปถึงสมาคม ท่านมีจิตศรัทธาจะช่วยเท่าไหร่ก็ช่วยโรงเรียนนั้นไปเพื่อเกิดการเกิดความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี
จากความตั้งใจนี้ ได้ส่งผลให้เด็กๆได้มีความรู้ มีความคิดสร้างสรรค์และมีแนวคิดทางด้านต่างๆสามารถประดิษฐ์เครื่องบินวิทยุบังคับ ซึ่งไม่เพียงเป็นแค่ของเล่นอย่างเดียวเท่านั้น แต่สิ่งเหล่านี้ สามารถที่จะสร้างคุณค่า สร้างความสุขสำหรับเด็กๆที่ทำเองได้ และยังต่อยอด พัฒนาเป็นอาชีพเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในอนาคตสำหรับเด็กๆได้
เพราะฉันยังมีความรักยิ่งใหญ่ แบ่งปันให้ฉัน แบ่งปันรอยยิ้ม
ไทยสมุทรประกันชีวิต เราเข้าใจคุณค่าของชีวิต